พานแก้วเฉยๆครับพานแก้ว
ชูวงศ์
ชูวงศ์
สี่ผ่านแก้ว สี่ ของ
อัญมณี อะไรนะนามสกุล
นามสกุลทองแท้ค่ะหลวงพ่อคะ
ทองแท้ อัญมณีทองแท้
ค่ะ
แก้วทองยังแท้ด้วยเลย
สาธุค่ะ
สาธุสาธุ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับสาธุ
เพิ่งมาเหรอครับ
ครับ
ว่าไง
สาธุสาธุ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 6 เดือน ธันวาคม 2567 คุณโยมแม่ ขวัญอุไร ทองแท้ได้มาทำบุญตักบาตรวันนี้มีลูกสาวมาด้วยคุณโยมอัญมณี ทองแท้พร้อมด้วยคุณโยมปรเมศ พานแก้วชูวงศ์วันนี้มาทำบุญในโอกาสที่เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณยาย ขวัญอุไรทองแท้อายุครบรอบ 74 ปีก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลงปกปักรักษา คุณโยม แม่อุไรทองแท้ขอให้มีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญหลวงพ่ออินแปลงปกปักรักษาคุ้มครองตลอดไปทุกเมื่อเถิดสาธุสาธุจาก 74 ปีแล้วขอเพิ่มทุกปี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 ไม่ต้องรีบนะ จาก 74 ปีก็เป็น 84 ปี 94 ปีแล้วก็เป็น 104 ปีนะที่นี้ขอนี้ไปมาได้สาธุสาธุไปมาได้ด้วยสาธุคำคูณคำคูณ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย
วิวาจันโตสั
วิวัชชันตุ
พะโรโค วินัสสตุมาเต
ภวัต
วันตรายโย สุขีทีปายุโก
ภวะอภิวาทนาสีเล
สเนจังโอทาปจายโน
จัต
ตาโล ธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง